กราบสวัสดี พี่น้องชาวคนรถไฟ ก็มาทำคลิปส่งท้ายนะครับ ในวันใกล้วันสิ้นปี คลิปนี้เราก็อยู่กับทางรถไฟสายตะวันออกนะครับ มาชมขบวนรถที่กำลังจะวิ่งมาครับ ขบวนรถสินค้า เราก็อยู่คู่กันมากับทางสายรถไฟตะวันออกมาเกือบทั้งปีนะครับ วันนี้เราก็มาส่งท้ายกัน ตั้งแต่เริ่มเปิดช่อง YouTube นะครับ มีบางครั้งที่เราโดดข้ามไปสายอื่นบ้าง แต่ยังไงก็อยู่สายตะวันออกนี้ไปเรื่อยๆครับ ปีหน้าฟ้าใหม่ก็ค่อยมาว่ากันใหม่ครับ ว่าเราจะถ่ายที่ไหนกันบ้าง นั่งรถไฟไปเที่ยวไหนกันบ้างนำเสนอครับ ให้หลายๆมุมมองให้กับผู้ชม ชมกันอย่างจุใจครับ ขบวนรถสินค้ามาจากศูนย์กระจายสินค้า ICD ลาดกระบังนะครับทำขบวนโดย QSY มาแล้วครับ 5215ขอบคุณพี่พขรและช่างเครื่องนะครับ เปิดไฟทักทายกัน ขอบคุณครับ ขบวนรถยาวพอสมควรนะครับ ขายดีครับ เดินทางปลอดภัยครับ วิ่งเข้าคลองอุดมชลกรนะครับ วันนี้เราอาจจะได้ขบวนน้อยหน่อยนะครับ แต่ตอนท้ายๆคลิปเราจะนำคลิปสวยๆเด็ดๆที่เราเคยไปถ่ายทำกันมานะครับ ให้ได้รับชมกันอีกครั้ง เป็นการส่งท้ายปีเก่า มาเย็นมากครับวันนี้เลยไม่ค่อยได้ขบวนสักเท่าไหร่ พระอาทิตย์เริ่มใกล้จะตกดินแล้ว เราก็ยังรอคอยขบวนรถกันต่อนะครับ เผลอแวบเดียว เราไม่ทันขบวน 379 ครับ เลยมาดักที่คลองอุดมชลกรครับ ได้อัลสตอม 4307 ทำขบวน เดินทางกันปลอดภัยถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ อัลสตอมเปิดรอบครับ ควันเริ่มดำแล้วครับ เสียงเครื่องพีสติ๊กดุดันมากเลยครับผม ได้แค่2ขบวนนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปเด็ดๆเก่าๆของเราภายในปีนี้ที่เคยไปถ่ายทำกันมา รอรับชมกันเลยครับ คลิปแรกนะครับ งานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควครับ เราโดดไปฝั่งตะวันตกไปถ่ายรถจักรไอน้ำใน EP ว่าคิดถึงจึงมาหา คิดถึงทั้งรถจักรไอน้ำและ GEK 4016 ซึ่งเคยวิ่งอยู่ฝั่งตะวันออกนะครับ โชคดีครับ ได้จังหวะที่ GEK 4016 ทำขบวนข้ามสะพานแม่น้ำแควใหญ่พอดีเลยครับ เราถึงเก็บบรรยากาศภาพนี้ในความทรงจำของเราครับ คลิปสวยๆภายในปี 2566 ครับผม สวัสดี พิษณุโลก EP 2 นะครับ เจอกันในช่วงอีกหนึ่ง EP ครับที่เราเดินทางไกลไปถึงพิษณุโลกไปเยือนสายเหนือครับ เราไปถ่ายทำ3สถานีคือสถานีพิษณุโลกสถานีบึงพระสถานีบ้านใหม่ ซึ่งเป็นเส้นเศรษฐกิจ สายหลักของภาคเหนือ เราภาคภูมิใจครับจึงเก็บบรรยากาศมาฝากครับผม ชื่อ EP ว่าโดดหนีอีกแล้ว สายเหนือครับ มาแอวเมืองเหนือกันครับ EP หนึ่งที่เรานั่งรถไฟ คือการเปิดสถานีจุกเสม็ด เรานั่งขบวนรถ 283 ไปยังสถานีจุกเสม็ดครับชมบรรยากาศข้างทาง ชมวิวชม โรงรถจักรศรีราชา โปรเจกต์นี้ภาคภูมิใจครับ ที่ได้นำเสนอท่านผู้ชม เราจึงนำมา ถ่ายทอด อีกครั้งครับผม ก็เป็นการเปิดสถานีสำหรับสถานที่ท่องเที่ยว วันเดย์นะครับ คือไปเช้าเย็นกลับได้ และ รถไฟก็มีส่วนเป็นบทบาทในการนำพาท่านไปเที่ยว ชายทะเลใกล้เมือง อีกสถานที่แห่งหนึ่งนะครับ ทางรถไฟสายตะวันออกนะครับ มีความสวยงาม ราคาถูก นั่งมา จุกเสม็ดเนี่ย ก็ขอแนะนำครับ เป็นอีกคลิปหนึ่งที่อยากจะให้ทุกท่านมาเที่ยวพักผ่อนกันในยามวันหยุด หรือวันหยุดยาววันนักขัตฤกษ์ต่างๆนะครับ ที่ห้ามพลาดครับคือโรงรถจักรศรีราชา โรงรถจักรแห่งนี้ เป็นรังของ CSR หรือพี่หมีแพนด้าเรานะครับ และก็ QSY ซึ่งเป็นหน่วยซ่อมย่อยรองมาจากมักกะสันนะครับ ใครที่ชอบรถจักรนะครับห้ามพลาดครับ มาเก็บบรรยากาศรถจักรซึ่งมีทั้ง Alstom มีทั้ง GEA GEK และก็ Hitachi จอดสำรองอยู่ในโรงรถจักรณแห่งนี้นะครับผม เชิญครับมาชมกันได้ทุกวันทุกเวลาครับ แต่ต้องขออนุญาตพี่ๆเขาก่อนนะครับ ทั้งพี่นายสถานีและพี่ที่ทำงานอยู่ในโรงรถจักรนะครับ เราได้มาทำคลิปหลาย EP นะครับณโรงรถจักรศรีราชาทั้งคลิปตามหาระฆังคุณปู่ และก็คลิป QSY EP นี้นะครับ เรามาตามคุณทวดแปซิฟิกหมายเลข 850 กับ 824 นะครับ วิ่งมาที่จังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมด้วยคุณปู่ GEK 4008 ซึ่งเป็นรถน้ำยานะครับ เติมน้ำยา เรามาเก็บภาพบรรยากาศของวันที่ 5 ที่สถานีแห่งนี้ มีความประทับใจครับ เพราะว่าได้มาเจอผู้คนได้มาเจอขบวนรถที่มีมนต์ขลังจอดอยู่ที่สถานีแห่งนี้นะครับ เราจึงเก็บมาให้ท่านจดจำอีกหนึ่งคลิปครับผม ที่สถานีฉะเชิงเทราก็กราบลากันไปครับ กับ EP ส่งท้าย ปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ขอให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ลากันไปเจอกันปีใหม่ครับ สวัสดีครับ